แม่เมื่อกี้สะดุดไปหน่อยครับพอดีพูดมากเกินไปนะครับแบตหมด พอดีว่าเสียบทันก่อนที่เครื่องมันจะดับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับที่ capacitor อันนี้เป็น capacitor ฝั่งซักนะครับ เราดูเลยนะฮะว่าอีตรงจุดพ่วงต่อ ที่มันออกมามีเส้นสีแดงกับสีน้ำเงินส่วนเส้นสีเหลืองยังไม่ต้องไปดูนะครับสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยมันจะมีจุดพ่วงต่อ เนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ จุดพ่วงต่อแล้วมันพุ่งมาที่ capacitor นี่แหละครับ ไอ้เส้นนี้เป็นเส้น capacitor เส้นนี้เส้นสีเหลืองเป็นเส้นไฟได้แล้วครับ1เส้น โอเคเราก็ไล่ไปเลย เอาแค่มอเตอร์ฝั่งซักก็ได้อ่ะเนี่ย ก็ไล่มาเลยมาหา ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลากพักก่อนเดี๋ยว แบตมันจะหมด โอ้ยบัง เนี่ยครับ นี่ครับคือตรงนี้ นี่ ถ้าเส้นใดก็ตามนะครับของสายไฟเข้าเครื่องเนี่ย ที่มันเข้ามาเลี้ยงมอเตอร์นะครับ นั่นแหละครับ เป็น เส้นสายไฟที่จะเอามอเตอร์เดนน้ำเข้าไปพ่วงด้วย ก็คือเส้นนี้ ก็คือจุดเชื่อมต่อ อยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ หาได้เลยเห็นไหม ง่ายๆจริงๆเราจะดูฝั่ง ปั่นแห้งก็ได้แต่มันยุ่งยาก เรารู้แค่ฝั่งเดียวก็พอแล้วนะเพราะว่าไอ้สายไฟเข้าเครื่องเนี่ยมันก็เอาไปเลี้ยงที่ มอเตอร์ปั่นแห้งนะครับไอ้ไฟ220เนี่ย แล้วก็ไปเลี้ยงที่มอเตอร์ปั่นซัก ส่วนมอเตอร์เดนน้ำนะก็ใช้ร่วมด้วยก็คือจุดนี้แหละเอาไปไหนแล้วเมื่อกี้ผมชี้ให้ดู เนี่ยไอ้ตรงเนี่ยเส้นสีเนี่ย พูดง่ายๆก็คือเส้นที่มันแยกออกมาจากไอ้สายไฟที่จะไป capacitor นั่นแหละเอาง่ายๆพูดไปก็รำคาญตัวเองเหมือนกัน <laughs> เอาเนี่ยโอเค นี่นะ นี่ สายไฟเข้าเครื่องมาปึ๊บ นี่ไอ้เส้นนี้ไอ้สายไฟเข้าเครื่องเส้นนี้ มาที่ มอเตอร์ ฝั่งซักนะเนี่ยคือสายไฟที่จะไปเลี้ยงมอเตอร์ฝั่งซัก เดี๋ยวเราแกะตรงนี้เลย นี่เห็นไหม พอผมถอดสายไฟออกนี่ไง นี่สายไฟมาจากไอ้สายไฟเข้าเครื่องนี้ที่จะไปเลี้ยงมอเตอร์เดนมอเตอร์ซักเห็นไหม ก็อยู่ตรงนี้ นะส่วนอีกเส้นหนึ่งสีขาวก็เป็นมอเตอร์ซักไอ้มอเตอร์ปั่น เอาละทีนี้เราจะมาพ่วงใส่มอเตอร์ ทีนี้เราจะมาพ่วงใส่มอเตอร์เดนน้ำมั่งอ้าวไม่ถึง เดี๋ยวต่อ พอดีหาสีดำไม่ได้ครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตใช้เส้นสีน้ำเงินมาต่อแล้วกันนะครับ ต่อก็ต่อไปที่จุดนี้ครับจุดเชื่อมต่อระหว่างมอเตอร์ซักมอเตอร์ปั่นแห้ง แล้วก็สายไฟเข้าเครื่องจากเส้นที่กำหนดให้ใช้กับมอเตอร์ซักมอเตอร์ปั่นแห้งมอเตอร์เดนน้ำนี่แหละครับ เข้าจุดนี้เลย เดี๋ยว ผมขอ ม้วนๆก่อนถ่ายมือเดียว เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นนั้นว่าอันนี้สายไฟเข้าเครื่อง นะมา สายไฟเข้าไปเลี้ยงมอเตอร์ สายไฟเข้าไปเลี้ยงมอเตอร์ฝั่งซักสายไฟเข้าไปเลี้ยงมอเตอร์ฝั่งปั่นแห้งสรุปแล้วก็อันนี้คือสายไฟเข้ามาเลี้ยงมอเตอร์เดนน้ำนะครับใช้ร่วมกัน นะใช้ร่วมกันเลย3ชนิด ที่ตรงนี้ ไฟ220ตัวนี้นะครับ ห้ามเอาไปใช้ร่วมกับตัวอื่นนะครับตรงนี้จบแล้ว นี่ ห้ามเอาไปพ่วงกับตัวอื่น เอาภาระต่อไปก็คือ เส้นสีเหลืองจะเอาไปไหนสั้นชุดจูขนาดนี้ไม่พอครับเดี๋ยวผมหาสายไฟก่อน แต่ขอเอาไว้ก่อนแล้วกัน ถือว่ามีสายไฟพอแล้วเอาไว้ก่อนเอาทีนี้ก็จะไปพูดถึงเรื่องของสวิตช์เดนน้ำมั่งละคราวนี้ เอาเส้นสีขาวนะครับ นี่เส้นสีขาวฝั่ง on ฝั่ง on นี่ เอาลงมาเลย ปิดไว้ก่อน ไปอยู่ไหนเมื่อกี้นี้ไปอยู่ไหนนี่ครับนี่ฝั่ง สวิตช์สีขาวที่ต่อไว้ฝั่งขา on ขาเปิดนะ เห็นอีกเส้นหนึ่งของสายไฟเข้าเครื่องไหมครับ ที่มันแยกจากไอ สายไฟที่เขาไปเลี้ยงมอเตอร์ซักมอเตอร์ปั่นมอเตอร์เดนน้ำเนี่ยนะครับคือสายนี้ ดึงขึ้นมาเลย ปึ๊บที่มันขึ้นไปข้างบนนี่แหละสายขาวเส้นใหญ่ พอดีว่า ผมขี้เกียจหาสายไฟแล้วขี้เกียจหาเศษสายไฟแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาต่อตรงนี้เลย นะครับ พ่วงไปเลย เดี๋ยวผมต้องทำการตัดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็ปลอกสายไฟ นี่ครับสายไฟเข้าเครื่องเมื่อกี้นี้ผม ตัดแล้วนะครับปอกเรียบร้อยอ้าวทีนี้ก็ หลุดออกจากกันแล้วก็จะเอาเส้นสีขาวเส้นนี้แหละ ที่มาจากมอเตอร์มาจากสวิตช์นะครับสวิตช์ on พ่วงเข้าไปเลย1 2 3เส้นนะพ่วงเข้าไป3เส้นพ่วงเข้าหากันผมชอบถ่ายหลุดเฟรมอยู่เรื่อย เดี๋ยวให้ผมตั้งใจก่อนตั้งสติก่อน นี่คืออย่างนี้ครับ ทำฝาทำขากล้องหายมันก็ลำบากอย่างนี้แหละต้องถ่ายมือเดียว นี่ อันนี้ก็มาจาก สวิตช์12 โวลต์ off on อันนี้ก็มาจากสายไฟเข้าเครื่อง สายไฟเข้าเครื่องที่ถูกตัดแล้ว อันนี้ก็ ถูกตัดไปอีกท่อนหนึ่ง จากนั้นก็จะเอานี่มาสวมเข้าด้วยกัน3เส้นเอาเดี๋ยวผมพันก่อน นี่เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวพันสายไฟทีหลัง ช่างมืออาชีพอย่าว่าผมนะครับเพราะว่าผมทำให้เป็นตัวอย่างดูให้มันง่ายๆเพื่อให้มันเสร็จไวๆไว้ก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเบื้องหลังผมก็จะทำตามมาตรฐานของผมละครับที่ว่าต้องมีการพันอะไรให้เรียบร้อยเข้าปอกสายไฟบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมสลับสีกันมั่วไปหมดแหละไม่สนใจเอาแค่เข้าระบบได้ก็พอ <laughs> อ้าวนี่ครับอันนี้ก็เป็นเส้นสวิตช์ที่มา เส้นที่มาจากสวิตช์12 โวลต์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเส้นหนึ่งคือเส้นสีดำนะไอ้เส้นสีขาวมีที่ลงแล้วไอ้เส้นสีดำนี้จะลงที่ไหนนะครับก็ต้องลงที่ตรงนี้ครับ ไอ้เส้นสีเหลืองนี่แหละนะครับที่มอเตอร์เดินน้ำอีกขาหนึ่งซึ่งผมใช้สีขาวต่อออกมานะครับเพราะว่ากลัวมันจะไม่พอแต่เอาไปเอามามันพอนะ เดี๋ยวไม่ต้องดีกว่าเดี๋ยวผมถอดออก เพราะว่ามันพอ นี่ครับมันถึงกันพอดีพอดิบเลย นี่ อีกขาหนึ่งของมอเตอร์เดินน้ำเนาะอันนี้ก็อีกเส้นหนึ่งของสวิตช์แต่ว่าเป็น ฝั่ง off นะครับตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจ off on ก็แล้วกันต่อตามนี้นะครับโอเค ผมก็อธิบายทฤษฎีมากไม่ได้เดี๋ยว <laughs> เพื่อนๆจะงง นะแทนที่จะเข้าใจเดี๋ยวงงกันใหญ่ บางทีการพูดเรื่องทฤษฎีนี่มัน ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับเอาเป็นว่าไอ้เส้นนี้เข้าตรงนี้ ไอ้เส้นนั้นเข้าตรงนั้นแค่นี้แหละครับจบ บางทีการไปฟังมากเหมือนกับจะได้ความรู้มากกลายเป็นงง นี่แหละครับมัดออกมาก็จะได้รูปแบบนี้นะฮะ จ้างให้หลุดยังไม่หลุดเลยนะครับ นี่ทีนี้ผมก็จะเอาใส่รู ของไอ้ตรงนี้นะครับแทนนะจะไม่พับลงมาอย่างนี้ละ จะใส่รูแทนมันจะง่ายดี เดี๋ยว นี่ครับใส่เข้าไปเรียบร้อย นี่ดูตรงนี้ครับถามว่าตึงแค่ไหนครับก็เนี่ยครับ หย่อนตึงประมาณแค่นี้นะครับเพราะว่าไอ้ตัว ลูก มอเตอร์เดินน้ำเนี่ยมันดึงขึ้นได้สูงพอสมควร เดี๋ยวผมจะลองดู อันนี้ผม กดสวิตช์ on มาแล้วนะครับผมเสียบปลั๊กก็ มันจะทำหน้าที่เลย เนี่ยครับ น้ำก็จะออกเดี๋ยวลองน้ำเยอะๆดีกว่าเดี๋ยวขอปิดสวิตช์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวน้ำรั่วทิ้ง ดูซิอุดน้ำอยู่ไหม โอเค เรื่องการอุดน้ำไม่มีปัญหา ทีนี้เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยว เอาเราต้องลองปิดน้ำด้วยครับ ถ้าน้ำไม่รั่วออกจากสายก็ใช้ได้ เป็นไงมั่ง รัวปะเนี่ย โอเค นี่ ในระดับนี้ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่รั่วออกจากสาย จากนั้นในการซักต่อไปในครั้งต่อไปครับก็จะซักแล้วก็ปิด อุดน้ำได้ตามปกติแต่ทีนี้มาดูตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับนี่ เวลาเราจะใส่ไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้กระบอกสำหรับ ใส่ลูกยางเดนน้ำเนี่ย จะต้องใส่แบบนี้นะครับ นี่ครับ คือให้ไอ้ตัวเนี้ย ยังไงอะ ใส่ให้โค้งขึ้นอะ มันจะได้ช่วยเซฟไอ้ตัวนี้ ไม่ขาดง่ายๆนะครับ นี่ ไม่งั้นถ้าเกิดว่ามาตรงนี้มันก็จะมาดัดกับตรงนี้ นะครับ หรือไม่วิธีสังเกตง่ายๆก็นี่ก็ได้ครับ เขี้ยวใหญ่ เขี้ยวใหญ่ใส่กับเขี้ยวใหญ่ เขี้ยวเล็กใส่กับเขี้ยวเล็กเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ รูมันเล็กเขี้ยวมันเล็ก นี่ครับง่ายๆครับอันนี้ก็คือเทคนิคในการดัดแปลง มอเตอร์เดินน้ำจากเครื่องถังเดี่ยวนะครับเอามาใช้กับเครื่องถังคู่เพราะว่า อะไร ที่ซื้อมานะครับมันใช้ไม่ได้ คือซื้อมาใส่เข้าไปแล้วก็แตกหักซื้อมาใส่เข้าไปแล้วแตกหักก็คือมันใช้ไม่ได้สักทีก็คงเป็นเหตุผลให้เจ้าของเครื่องนี้ นะครับเอามาขายทิ้งที่วงพาณิชย์ นะผมซึ่งชอบดัดแปลงอยู่แล้วผมก็เลยพอดีว่าไอ้ตัวเนี้ยผมก็มี นะผมก็ซื้อทิ้งไว้เรื่อยไปขอถอดจากเครื่องที่มันผุๆพังๆนะครับแต่ว่าอะไรตัวนี้ยังไม่พัง แต่เครื่องดีๆที่เขาพร้อมจะขายทั้งเครื่องเราก็อย่าไปถามซื้อเขาไอ้ตรงนั้นนะครับถ้าจะซื้ออะไรต้องถามเครื่องที่มันผุๆพังๆแล้วก็เลือกเอาอะไรตัวที่ดีๆไว้ นะครับ บางทีนะครับเครื่องที่มันคิดว่าไม่มีทางแก้ไขแล้วนะครับเพราะว่าอะไรมันสุดแล้วมันไปไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็มีทางไปเหมือนกันนะครับไปทางตรงไม่ได้แล้วก็ไปทางอ้อม นะผมก็ขอเอามาแบ่งปันตรงนี้นะครับไอ้ตรงไหนที่ผม ทำได้นะครับพอมี รู้เคล็ดลับตรงนู้นตรงนี้ผมก็จะเอามาทำแบ่งปันเพื่อนๆตรงไหนที่ทำไม่ได้ผมก็จะไม่ทำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ